สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหาร กิติศักดิ์แก้วเสมอตา นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้า จากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ ครับสำหรับความในใจนะครับ จากการที่ผมได้เรียน การเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สี่กับปีที่ห้ามานะครับ ความในใจเนี่ยตอนแรกก็คือว่า ไม่ได้ไม่ได้อยากจะมาเรียนเลย เพราะว่าเพื่อนเนี่ยชวนมาเรียนแล้วก็เลยเรียนเรียนกับเพื่อน แต่พอได้เข้ามาฝึกชั้นปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมีความเป็นระเบียบวินัยในตัวเองมากยิ่งขึ้น เรามีความอดทนอดกลั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ความอดทนอดกลั้นความมีระเบียบวินัยเนี่ย ถ้าเราไปหาข้างนอกเนี่ยเราก็จะได้แบบธรรมดาธรรมดาเราไม่ได้เต็มที่ แต่ถ้าเราเข้ามาในเนี่ย เราก็จะได้แบบ ครูเขาให้แบบเต็มที่เลยอะครับ เพราะว่า ความอดทนอดกลั้นเนี่ยข้างนอกมันไม่เหมือนกับข้างในนี้ เพราะว่าข้างในเนี่ยถ้าเราทำผิดเราก็จะโดนซ่อมซ่อมจนเหนื่อย แต่ในการซ่อมเนี่ยครูเขาก็จะให้เราซ่อมแบบว่า ซ่อมแต่ มีมีก็มีผลดีกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไอ้ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่าพอได้เรียนแล้วเนี่ย เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นจริง ๆ ครับ แบบความอดทนที่พูดมานะครับ ได้ทุกอย่างเลยครับ ได้ทั้งสุขภาพที่ดี ได้ทั้ง ความอดทน ความอดกลั้น ความมีระเบียบวินัยหลาย ๆ อย่างเลยครับ ที่ข้างนอกเขาไม่สามารถให้เราได้ครับ ครับสำหรับ น้องปีสามนะครับ ในการเรียนต่อชั้นปีที่สี่ชั้นปีที่ห้านะครับ พี่ว่าเรียนไปเถอะครับน้องเพราะว่า การที่เราคิดว่าการเรียนชั้นปีที่สามแล้วแล้วเรียนสุดเนี่ย เพื่อให้พ้นทหารไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่ามัน มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการเราเรียนปีหนึ่งสองสามมาเนี่ยเราสมัครใจแล้วที่จะเป็นทหารแล้วเราควรน่าจะเรียนต่อไปให้สุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าการเรียนต่อชั้นปีที่สี่ชั้นปีที่ห้าเนี่ย เราก็จะได้ได้มิตรภาพที่ใหม่ขึ้นนะครับ ได้มาเรียนกับเพื่อนใหม่ ได้มาซ่อมกันนะครับ เวลาเราทำโทษกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่ง มันสนุกไปอีกรสชาติหนึ่งนะครับ พี่คิดว่าเรียนต่อไปก็ไม่เสียหายนะครับ สนุกด้วยได้มิตรภาพใหม่ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารเกียรติศักดิ์โพสิริ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้าจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ ครับสำหรับความในใจนะครับที่ มีต่อการเรียน นะครับ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สี่และห้า ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยได้สัมผัสนะครับทั้งการฝึกและความรู้ในยุทธวิธีทางทหารนะครับ คิดว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณค่านะครับที่เราเกิดมาเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็เกิดมาเป็นผู้ชายไทยน่าจะ เรียนรู้นะครับ สิ่งที่ เราจะได้นำไป ปกป้องประเทศชาติ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นกำลังพลสำรอง แต่ผมมีความภูมิใจที่ ผมได้เป็นนักศึกษาวิชาทหารนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าการเรียน สอง ปี ปีสี่กับปีห้า มันเป็นความคุ้มค่าที่ทั้งชีวิตนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ สองปีกับนายทหารชั้นสัญญาบัตรนะครับ ซึ่ง ผมมีความรู้สึกที่ ความยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ครับ สำหรับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามนะครับ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับ ส่วนตัวพี่ พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนเลยได้เรียนชั้นปีที่สี่กับปีที่ห้าต่อ ส่วนมากแล้วน้องๆทุกคนจะกลัวคำว่าเขาชนไก่สำหรับชั้นปีที่สี่และห้า นะครับ แต่ในส่วนตัวผู้ที่ได้ไปมาแล้วนะครับ อย่างพี่ๆทั้งหลาย ขอบอกว่าเขาชนไก่นั้นไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับสำหรับการฝึกของเรา มันเป็นอะไรที่ เราน่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะครับ รสชาติของชีวิตจริงๆสำหรับลูกผู้ชายที่เราไปสัมผัสนะ มีทุกอย่างทั้งประสบการณ์ที่ เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับ แล้วก็ความท้าทายความตื่นเต้นนะครับ ทุกอย่างเราได้ไปสัมผัสที่เขาชนไก่ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับ ถ้าน้องๆคิดว่าน้องๆทำไม่ได้ พวกพี่ก็คงทำไม่ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ ในเมื่อเราเรียนนะครับ ทั้งสามชั้นแล้วเรียนมาสามปีแล้วเนี่ยอีกสองปีนะครับ ก็อยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ให้มันเป็นประสบการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปสัมผัสมานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงวราภรณ์หอมนวล เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ ค่ะ ความในใจนะคะ ก็คืออยากจะขอบคุณครูฝึกที่ได้ฝึกให้หนูเป็นคนมีระเบียบวินัย เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ค่ะ อยากจะชักชวนน้องๆนะคะ ให้มาศึกษาต่อชั้นปีที่สี่ แล้วก็ปีที่ห้าค่ะ เพราะว่าโอกาสของเราเนี่ยไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะคะเนาะ แล้วก็อีกอย่างน้องๆเนี่ยศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง ชั้นปีที่สอง แล้วก็ชั้นปีที่สามแล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยศึกษาต่อให้จบ พี่ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายว่าความเหนื่อยที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงณัฐาพรมาป้องกำลังนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สี่ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ที่ได้ก้าวมาเรียนนักศึกษาวิชาทหารนะคะ รู้สึกมีความภูมิใจค่ะ ที่ได้เข้ามาเรียน ศูนย์ฝึกนี้ก็นะคะ ในการเรียนก็จะแบบเรียนของวิชาทหาร แล้วก็ เรียนเกี่ยวกับการใช้อาวุธบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของปีสี่ที่เรา เรียนมาตั้งแต่ปีสามนะคะ คืออยากให้มาเรียนกันค่ะ ค่ะ อยากเชิญชวนน้องๆที่ศึกษานักศึกษาวิชาทหารนะคะ ในชั้นปีที่สาม มาต่อชั้นปีที่สี่ที่ห้านะคะ เพื่อความฝันของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงศศินาสุขตะ ชั้นปีที่ ห้า จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รู้สึกภาคภูมิใจกับการได้เป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ ห้า และปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ ขอขอบคุณครูฝึกที่ทำให้หนูมีความอดทนอดกลั้น และสอนความเป็นผู้นำ ขอบคุณค่ะ ฝากถึงนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม นะคะ ที่กำลังจะต่อชั้นปีที่ สี่ และ ห้า พี่พี่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะทำชีวิตให้มีความหมายมีเกียรติ เพื่อ เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว คิดดูดีๆนะคะ สาม ปีผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยเหลืออีกแค่ สอง ปีเอง พี่อยากให้น้องเรียนต่อ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง สาธิตาวรรณรัตน์ เป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ ห้า จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่ทำให้ข้าพเจ้าได้ประสบการณ์ต่างๆ มากมายค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามทุกคนนะคะ ใครที่อยากได้เพื่อนได้มิตรภาพได้ประสบการณ์ที่ดีก็เรียนเชิญให้เรียนจนจบปีสี่ปีห้าค่ะ ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากอยากจะบอกว่าเรียนสนุกลุกนั่งสบายแล้วก็ศูนย์ฝึกที่นี่มีไก่อร่อยมากค่ะ
สวัสดีน้องๆชั้นปีที่หนึ่งปีที่สองและชั้นปีที่สาม กับผมนักศึกษาวิชาทหารมนัสวีสิงห์เนินจาก อยากจะชักชวนน้องๆ ให้มาเรียนรอต่อปีสี่ปีห้า เพื่อที่จะได้ไป รับการฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่ น้องๆจะได้รู้ว่าความมันมันเป็นยังไง คุณเข้าใจไหมตั้งใจเรียนสิเฮ้ย มองหน้าผม นะ สนุกจริงๆ นะครับผม อยากจะชักชวนให้เด็กๆมาเรียนนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาหญิง นะเรียนกันเยอะๆนะครับ
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Can't touch this.
สวัสดี บ๊ายบาย
Can't touch.